สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะคะ มลทกาญพารวย แล้วก็ทางเพจ Facebook มลทกาญคนเดิมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แอดก็จะมีแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ น้องข้าวปั้นปู่วัดดวงนาเพลินมาฝาก เอฟ ซี เนาะจ้ะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ขอกำลังใจเนาะค่ะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
คุณรู้หรือไม่ว่าผู้จำหน่าย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ วันนี้เนาะค่ะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายนนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจแอดเนาะค่ะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านไหนที่แชร์ก็ขอให้มีโชคเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะ ก็ขอให้สามตัวแตกนะคะสำหรับตีตั๋วไปลาวเนาะค่ะ หรือว่าจะไปเที่ยวนะคะฮานอยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดจะมีแนวทางของน้องข้าวปั้นนะคะ ปู่ดงนาเพลิน แล้วก็เซียนซาอุนะคะ แล้วก็ตีตั๋วไปลาวเนาะค่ะ เซียนศรีสะเกษนะคะ ส่วนของน้องแกมนะคะ แล้วก็ชายลึกลับนะคะ เข้าเอาในกลุ่มเนาะค่ะ ให้เขาไปเอาในกลุ่มนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะ ที่อยากได้แนวทางของน้องแกมแล้วก็ชายลึกลับนะคะ ให้กดเข้าไปนะคะ เป็นกลุ่มฟรีเนาะค่ะ ตอนนี้นะคะ แอดให้เข้าไปเฉพาะตอนไลฟ์สดนะคะ ถ้าลงไลฟ์สดแอดก็จะนะคะ ก็จะลบออกเนาะค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ตรงรูปที่แอดนะคะ ใส่แล้วก็จะมีมงกุฎสีทองนะคะ กดเข้าไปฟรีนะคะ ย้ำว่าฟรีเนาะค่ะ เป็นกลุ่มฟรีนะคะ ฟรีแนวทางนะคะ เพราะว่าของน้องแกมยังไม่มาเนาะค่ะ น้องแกมยังไม่มานะคะ น้องแกมเขาจะลงให้ในกลุ่มแล้วก็ชายลึกลับนะคะกับล่อแน่เด้อจะรอหน่อยนะคะ อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าก็ทันนะคะสำหรับ ชายลึกลับเนาะจ้ะ ส่วนน้องข้าวปั้นนะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูนะคะ น้องข้าวปั้นนะคะ ก็จะให้ดูในไลฟ์สดนะคะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็ไปบวงสรวงนะคะ ไปงานบวงสรวงมาเนาะจ้ะ เห็น เอฟ ซี ทักมาแล้วนะคะว่าหางประทัดปู่นาคที่ไปทำพิธีที่วัดดงบ่อศิลานะคะ วัดดงบ่อศิลานี่เนาะค่ะ เป็นวัดนะคะ เป็นวัดอยู่ นะคะอำเภอเนาะค่ะกับ อำเภอพิบูลรักษ์นะคะ กับบ้านแอดนี่แหละค่ะ เพิ่นจะมีบ่อน้ำนะคะบ่อน้ำเก่าแก่บ่อบ่อบ่อน้ำโบราณเนาะค่ะเพิ่นก็ ถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ล่ะค่ะท่านผู้ชม บัดนี้เนาะค่ะ <coughs> เพิ่นทำเพิ่นเพิ่นบวงสรวงไปแล้วรอบนึงนะคะตั้งแต่ประมาณเดือนมีนา เนาะค่ะมีนาเมษามีนานี่แหละประมาณมีนาเนาะ เพิ่นบวงสรวงไปแล้วบัดนี้ มีนะคะมีผู้ชายนะคะผู้เฒ่านะคะ ไปเข้าฝันนะคะของคุณพ่อคนที่อยู่กับถือว่าเป็นที่หน้าเพิ่นเพิ่นก็อยู่หันมาตลอดเนาะค่ะ ไปเข้าฝันเพิ่นนะคะว่า เฮ็ดบ่ถูกเนาะค่ะว่าเฮ็ดบ่ถูกแล้วก็คล้ายๆว่า ต้องเฮ็ดใหม่อหยังซี้เนาะค่ะแล้วก็มีพระนะคะมีพระผ่านไปนะคะไปธุดงค์ไปทางนั้นเพิ่นก็ไป บอกเจ้าอาวาสเนาะค่ะว่า เพิ่นเฮ็ดบ่ถูกนะคะคล้ายๆว่าเฮ็ดบ่ถูกต้องบวงสรวงใหม่คันคันบ่เฮ็ดเนาะค่ะ ก็คือว่ามันจะเกิดเรื่องบ่ดีขึ้นมานะคะมื้อนี้เพิ่นก็เลยได้ทำพิธีบวงสรวงเนาะค่ะ เจ้าพิธีก็คือปู่นาคนะคะหลายๆคนก็จะเห็นไลฟ์สดนะคะที่แอดไปไลฟ์สดเนาะจ้ะ เลขหางประทัดนะคะ สามตัวแตกตรงๆเนาะค่ะไปแตกนะคะประเทศเกาหลีเนาะค่ะไปแตกเกาหลีนะคะแอดกลับมาฮอดพอดีมี เอฟ ซี ทักมาแอดได้บ่สั่น <laughs> โอ้แอดไปเฮ็ดงานเนาะค่ะแอดบ่ได้แอดก็บ่จะบ่มีเวลาเนาะค่ะบ่ได้มีเวลาแต่ว่าคัน เอฟ ซี ได้แอดก็ดีใจนำนะคะ ก็ยังเหลือนะคะหางประทัดของปู่นาคเนาะค่ะก็ยังเหลือสามเจ็ดเนาะค่ะปู่นาคเพิ่นก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวแอดให้ให้ดูนะคะ หรือวันนี้ใครอยากจะเอามาเสี่ยงนะคะมาเสี่ยงโชคเนาะค่ะ เอามาเสี่ยงรายวันก็ได้นะคะสำหรับ แนวทางของปู่นาคนะคะ แต่ปู่นาคปล่อยเม็ดเดียวตัวเดียวก็คือเจ็ดสี่นะคะรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเจ็ดสี่เม็ดเดียวนะคะ นี่เนาะค่ะเป็นแนวทางของปู่นาคนะคะ นี่เลขหางประทัดนะคะห้าเก้าหนึ่งออกออกตรงๆเลยนะคะสำหรับไปออก น่าจะเกาหลีเนาะค่ะ อันนี้คือรายวันนะคะสำหรับคนที่ชอบไปเที่ยวต่างประเทศนะคะการผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะรัฐบาลไทยนะคะนี่เลยค่ะ แต่ปู่นาคปล่อยตัวเดียวก็คือเจ็ดสี่นะคะ ก็ให้ เอฟ ซี นะคะเพราะว่าบางคนแอดปล่อยนะคะลงคลิปไปแล้วก็ยังมาถามว่า เป็น แนวทางของอะไรนะคะให้สังเกตเนาะค่ะแอดก็สิเขียนชื่อไว้ตลอดนะคะแล้วก็ เวลาลงคลิปนะคะนี่สิบหกมิยอนี่ก็คือสิบหกมิยอ เอฟ ซี กันนะจะเข้าใจเนาะค่ะก็คือรัฐบาลไทยนะคะแต่ว่าวันนี้ถ้าอย่างวันนี้ก็คือวันที่เก้าแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ วันนี้เนาะจ้ะให้สังเกตวันที่อยู่ข้างบนน้ำเด้อจ้ะ เพราะว่าบางคนก็ยังมาถามนะคะก็ถามแอดว่าของอะไรกันของอะไรประมาณนี้นะคะแต่นะคะก็คือให้พิจารณาด้วยว่านะคะบางครั้งอาจจะขึ้นนะคะที่แอดไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นให้โชคแม่นๆเนาะค่ะอย่างวันนี้นะคะที่มีบวงสรวงหางประทัดนี่แอดก็แนะนำเนาะค่ะ สามารถ ไป ไปเที่ยวต่างประเทศวันนี้ได้นะคะ ก็สามารถไปได้เมดเนาะจ้ะ คุณปราณีเลขหางประทัดห้าเก้าหนึ่งขอให้มารัฐบาลสาธุสาธุนะคะ นี่เนาะค่ะเท่ากับพิจารณานะคะเพราะว่าแนวทางนะคะที่แอดไปนำเสนอไปตามมานำเสนอท่านผู้ชมเนาะค่ะเป็นแนวทางมันก็สามารถ เป็นไปได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือว่ารัฐบาลไทยเนาะค่ะแต่ส่วนมากก็จะเน้นไปที่รัฐบาลไทยนะคะส่วนพรุ่งนี้เนาะค่ะ พรุ่งนี้วันที่สิบนะคะคุณบุญหลายแชร์ให้แล้วขอบคุณมากๆนะคะป้าขอให้โชคดีเด้อค่ะให้สามตัวแตกให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้แอดเนาะค่ะ พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เนาะค่ะปู่ฤาษีอินดำแม่ไลน้องเบสน้องมินนะคะจะเดินทางมาทำพิธีนะคะอยู่ที่ สถานนะคะสถานธรรมเนาะค่ะ ปู่ห้าหนึ่งศูนย์นะคะที่ ปูทองคำเนาะค่ะเป็นปูเป็นพุ่มของปูทองคำนะคะที่พานปู่ฤาษีอินดำเนาะค่ะ เขียนให้สี่เก้าศูนย์แล้วก็จุดธูปก็ได้สี่ศูนย์เก้านะคะท่านไหนที่ได้รับชมคลิปเนาะค่ะแล้วเพิ่นว่า คันออกตัวนี้เนาะค่ะให้ เอามาล่ำนะคะเอามาล่ำให้ปูเนาะค่ะเดี๋ยวรอว่าพรุ่งนี้จะมีนะคะจะมีบอแต่แต่ว่าแอร์ก็ได้ยินข่าวมาแล้วว่าทางนะคะทาง เอฟ ซี จากขอนแก่นเนาะค่ะ ที่เพิ่น ที่เพิ่นนำต้นเงินมาถวาย ปูหาหนึ่งศูนย์นะคะเพิ่นก็มีโชคนะคะมีโชคนะคะสำหรับศูนย์เก้าเนาะค่ะ กับบ่แน่เพิ่นอาจจะเป็นลำแค้นล่ำมามาถวายให้ปู่ก่อนนะคะแล้วก็ขอนะคะขอต่อในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะมื้ออื่นรอติดตามนะคะมื้ออื่นเนาะจ้ะ ส่วนท่านไหนนะคะที่อยากได้เข้ากลุ่มอยากเข้ากลุ่มอยากได้แนวทางนะคะแนวทางแอดจะลงให้ทุกวันพรุ่งนี้นะคะบ่แน่เนาะค่ะเพื่อว่านะคะเพื่อว่าติดงานยาวแอดอาจจะไม่ได้ไลฟ์สด ให้แนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่อยากได้แนวทางนะคะก็เข้าไปเอาในกลุ่มนะคะเข้าเข้าไปเอาในกลุ่มฟรีเนาะค่ะบ่ได้เสียค่าใส่จ่ายดอกจ้าเป็นกลุ่มฟรีนะคะไปดูตัวเลขเข้าไปแล้วก็เลื่อนดูนะคะแล้วก็แอดแนะนำให้นะคะปิดการแจ้งเตือนนะคะปิดการแจ้งเตือนเพื่อที่จะเนาะค่ะ บ่ได้รบกวนนะคะบ่ได้รบกวน เอฟ ซี เนาะค่ะเพราะว่าในกลุ่มคนเยอะนะคะ เพราะว่าเข้าเข้าตอนนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่เข้าตอนนี้ก็ให้กดเข้าไปนะคะให้กดเข้าไปได้เลยนะคะที่เป็นรูปแอดนะคะ เป็นรูปของแอดมินเนาะค่ะกดเข้าไปได้เลยนะคะหรือเนาะค่ะ ท่านไหนที่เข้ามาทีหลังนะคะเพราะว่าเดี๋ยวลงไลฟ์สดแอดก็นะคะ ก็ จะลบออกนะคะ นี่นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มานะคะขอเข้ากลุ่มนะคะ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะคะ สอง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด เป็น ไอ ดี นะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะคะแล้วก็บอกว่าขอเข้ากลุ่มนะคะเดี๋ยวแอดจะดึงเข้ากลุ่มเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวแอดจะ ให้แนวทางนะคะเพื่อนบ้านเลยนะคะเตรียมแคปเตรียมจดเลยนะคะ เตรียมแคปเตรียมจดนะคะเตรียมแคปเตรียมจดน้องข้าวปั้นนะคะน้องข้าวปั้น เที่ยวฮานอยตามไปถึง ตำลาวนะคะตำลาวได้เลย แคปหน้าจอได้แคปเลยนะคะ โอเคเนาะค่ะ ให้เบิ้งตัวเลขโดนกับได้เด้ค่ะท่านผู้ชมกับใครเข้าใจแอดมินนำแนเด้อจ้า แอดก็อยากให้เบิ้งโดนๆพุ่นละแต่ว่า บางครั้งมัน มันให้ดูนานไม่ได้นะคะ ปู่ดงนาเพลินนะคะ โอเคไปต่อเลยนะคะ ต่อไปหลวงพี่นิรุตนะคะ ท่านไหนที่มีโชคเนาะค่ะ อยากร่วมทำบุญนะคะ หรือว่าอยากให้ค่าน้ำชากาแฟเนาะจ้ะเบอร์โทรนะคะ ส่วนมากก็แอดก็จะให้อยู่ใน ใต้นี่แหละค่ะตัวเลข เอฟ ซี กะ จดเบอร์โทรเพิ่นโทรหาแบ่งปันน้ำใจกะโทรหาเพิ่นโดยตรงเลยเด้อจ้ะแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักแต่ละที่นะคะที่แอด นำมาแบ่งปันนะคะ ต่อไปนะคะเซียนซาอุนะคะ เซียนซาอุนี่อย่าเผลอเด้อค่ะ ส่วนมากมาสามตัวนะคะเซียนซาอุนะคะ ส่วนมากจะมาสามตัวเนาะค่ะแตกสามตัวบ่อยนะคะสำหรับเซียนซาอุ อันนี้เป็นนะคะลาวพัฒนาของเซียนซาอุนะคะ ท่านไหนแคปไม่ทันจดไม่ทันนะคะ ถ้าท่านไหนที่อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวแอดจะลงให้ในกลุ่มอีกนะคะ แม่น้อยเนาะค่ะ ต่อไปนะคะลาวพัฒนาเซียนศรีสะเกษนะคะ โอเคเนาะค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะที่งานบวงสรวงเนาะค่ะน้องพิมพ์นะคะผู้ใดจำได้จำน้องได้บ้าเนาะค่ะ ก็เกิดนะคะเกิด เกิดปาฏิหาริย์เกิดเรื่องแปลกๆกับน้องพิมพ์เนาะค่ะ กับบ่รู้ว่ากล้องแอดนะคะที่แอดตั้งไลฟ์สดไป เอฟ ซี จะเห็นบอหรือว่ากล้องจะหันไปเห็นบอเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่เร็วมากนะคะตั้งแต่แอดไปทายถ้ำมาเนาะค่ะก็จะเห็นนะคะเวลาปู่นาคมีพิธีบวงสรวงน้องพิมพ์ก็จะไปนะคะจะเดินทางไปด้วยตลอดเนาะค่ะ น้องก็จะล่ำล่ำดีๆล่ำนี่แหละค่ะแต่ว่ามือนี่นะคะมีมีมีสิ่งนะคะสิ่งแปลกตรงที่น้องล่ำไปล่ำมาน้องล้มเนาะค่ะน้องล้มลงแล้วน้องก็นั่งอยู่ซื่อๆนะคะบัดนี้ ทางพอน้องพิมพ์แล้วก็โมคุณแม่แม่ที่ไปก็เข้าไปหาน้องมิ้นเอ้ยน้องพิมพ์เนาะค่ะก็ไปถามน้องนะคะเป็นจังใดมาจังใดเนาะค่ะ บัดนี้น้องก็สักพักนึงน้องก็ล่ำต่อนะคะล่ำต่ออยู่บัดนี้ พอเพลงจบน้องก็เลยไปเพิ่นเลยพาน้องไปนั่งพักเนาะค่ะน้องก็ยังบ่แล้วเลยค่ะน้องก็ยังกล้ำพอได้ยินเสียงเพลงของนางล่ำชุดอื่นขึ้นเนาะค่ะน้องก็ล่ำน้ำอีกล่ำจนว่าเราน้องเลยว่าน้องจะให้เลขว่าซั่นน้องจะให้โชคเนาะค่ะน้องก็เลยเพิ่นก็เลยเอาสมุดให้น้องเขียนนะคะเขียนเลข น้องก็เลยเขียนเลขให้เนาะค่ะ นี่นะคะเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ เจ็ดหนึ่งสองนะคะ อันนี้คือรัฐบาลไทยนะคะให้สังเกตตัวเลขที่อยู่ด้านบนนะคะ ก็บ่แน่เนาะค่ะมือนี้นะคะ อาจจะนะคะอาจจะ ไปนะคะไปตีตั๋วไปเที่ยวเพื่อนบ้านได้เนาะค่ะอันนี้ก็ไม่แน่นอนนะคะ อาจจะได้ค่าน้ำมันไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวก่อนเนาะค่ะไปเที่ยวต่างประเทศก่อนแล้วก็ต่อฮอดรัฐบาลไทยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะสำหรับน้องพิมพ์เนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะอีกเนาะค่ะอีกประมาณ สามนาทีนะคะผู้ใดสิเขาคุมฝ่าวเขาได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวแอดก็จะลงเวทีแล้วก็จะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะลบออกเนาะค่ะแล้วก็ให้ให้ เอฟ ซี เข้ากลุ่มนะคะเข้ากลุ่มไป เอาแนวทางในกลุ่มนะคะของน้องแกมแล้วก็ชายลึกลับนะคะเดี๋ยว ไปเอาในกลุ่มเนาะค่ะแล้วก็บอย่าเล่งเนาะค่ะชายลึกลับนะคะ จะอย่าพึ่งเล่งเนาะค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแอดมินจะ ลงให้นะคะจะมีน้องๆแอดมินมาลงให้ ไปซื้อกาแฟให้นะปวดหัวแห้ง เขียนค่ะเขียนแน่เนาะเขียนกรอบตาไปซื้อกาแฟแม่แม่ ลืมปวดหัวอยู่บ่ได้นี่ ลงงานเฮ็ดงานบ่ได้เลย กาแฟเย็นแก้วหนึ่ง อิหยัง นั่นน่ะ คือสิห้าสิบ
ตอนเช้าบ่ได้เอาให้เดะ
ก็ต้องเอาเลิกโรงเรียนเลิกแล้วสิมาถามเอาเงินไปโรงเรียนอยู่
เอายืมหมู่แหม
ไปซื้อกาแฟมาให้ก่อน ปวดหัวแห้งเลยค่ะท่านผู้ชมคันบ่ได้กินกาแฟเนี่ยโอ้ยจังหวัดแอดแอดเฮ็ดงานบ่ได้เลยมื้อนี้ ปวดหัวตึบๆจ้ะ แต่ว่าถ้าพยายามว่าสิเลิก ก็สิว่ากินอยากเลิกนำไปบ่รอดเนาะค่ะปวดหัวแห้ง <laughs> โอเคเนาะค่ะท่านผู้ชม รีบเข้านะคะ รีบเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ คนไหนที่สนใจจะเข้ากลุ่มฟรีนะคะ ฟรีแนวทางเนาะ เดี๋ยวยังไงเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะขออนุญาตลงนะคะ ลงเวทีแล้วก็ให้ เอฟ ซี นะคะ เข้าไปนะคะ เข้าไป ดูตัวเลขในกลุ่มได้สำหรับท่านไหนที่นะคะ ที่ไม่มีเวลาเนาะค่ะบ่มีเวลาเบิ่งนะคะ เข้าไปแล้วก็อย่าลืมนะคะ ปิดการแจ้งเตือนนะคะ ปิดการแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้รบบ่ได้มีเสียงรบกวนเนาะค่ะ เพราะว่าคนในกลุ่มมันเยอะเนาะจ้ะอ่ะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาทีหลังสามารถแอดไลน์นะคะ ไอ ดี นะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ ไปที่เบอร์นี้แล้วก็บอกว่าขอเข้ากลุ่มนะคะ แล้วแอดจะดึงเข้ากลุ่มเนาะจ้ะเนาะโอเคนะคะ จังใดเมื่อนี้แอดกับขอท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ เฮงๆปังๆนะคะสำหรับแนวทางที่แอดนำมาเสนอท่านผู้ชมก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ สวัสดีค่ะ